ไปลงเลยตามอัธยาศัยเด้อ เอาเยอะยากมาหอดไฟเด้อเหยียบกินกันแล้ว <laughs> ตัวบูเหลือตัวหนึ่งแล้วก็แพ้ด่วน แพ้ด่วน จักก็มาลงแล้วขึ้นมาเอาเงิน ครับลงขึ้นนะพ่อเด้อ100เด้อพ่อสอนเด้อ
มาแล้วบ้านนี้ มาแล้ว
บ้านน้องแวงบ่
ปลาบึกครับพี่น้อง
เป็น ไอ้โทษยังมาทางนี้เฮา เจ้าบ่เขาไม่เรียนเปิดไม่ ไอ้ คุณพ่อ เราเป็นอีก
80เนาะมาน้องแต้ว
อยู่ บัตร400ค่ะ
สองเนาะ
จ้า
อุ้ยเต็มถังปลาบึกกี่ตัว
หรือว่าแม่นางหรือว่าพอสลีเป็นจังซี่ล่ะ พาพี่น้องไปหาทำมาหากิน น้องนั่นน้องนี่น้องพุ่นน้องพี่จังหวัดพุ่นจังหวัดพี่เนาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอา ฟังพวกขาจมไปแล้วก็ฟังเพลงสละละ
มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวเจ๊กอีสานบ้านนาสวนครับ มื้อนี้บ่าวเจ๊กกะพาพี่น้องมาลงป่าอยู่บ้านหมากหญ้า อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง ก็ มาจับปลาบึกกันครับผมปลาปีต่อปีแต่ว่าเพิ่นปล่อยอีกแล้วสิมีปลาเก่านำอยู่ครับ
แหขาดแหบ่มันบ่มันก็แหพออ่านเด้อหรือว่าแหพอสักอยู่นี่ละยุดกองอำนวยการ
ก็มีทั้งแหทั้งสะดุ้งครับผม สะดุ้ง แหแพ 400สะดุ้งโต๊ะ400แล้วก็สะดุ้งฝั่ง 200ครับพี่น้องเดี๋ยวเอามาลุ้นกันครับ
ขายบัตรแม่ขายบัตร
ครับ รายได้นะครับจากการจับปลาครั้งนี้ก็จะได้นำไปพัฒนา นะครับโครงสร้างพื้นฐานของหมู่บ้านนะครับเพราะว่าจะเป็น จุดใดที่ยังบ่ทันได้มีการปรับปรุงพัฒนา นะครับในการ ได้รับรายได้จากนะครับการจับปลาครั้งนี้ก็สิแบ่งกันทั้งสองหมู่บ้านหมู่บ้านละครึ่งนะครับ เตรียมความพร้อมเลย ครับก็ขอนับถอยหลังนะครับ นับ1 ถึง 5นะครับก็คือนับจาก5ขึ้นมาวันหนึ่งก็ วานได้เลยนะครับ5นะครับ5 4 3 2 1เอามาเนี่ยยาว
สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีที่สิงสถิตอยู่แห่งนี้ปู่ย่าเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าเบิง ลูกหลานขอปูขอป่าเด้อไปอยู่ไปกินไปค้าไปขายพอมีกำไรเลี้ยงลูกเลี้ย เต้าไปอยู่ไปกินไปค้าไปเกิดเนาะ ปู่ย่าเจ้ามือเจ้าน้องเจ้าของเจ้าเบิงเพิ่นบ่แพงเพิ่นบอกว่าหาเอาโลดย่าเต้าเพิ่นก็บ่แพงยายเต้าเพิ่นก็บ่แพง เพิ่นว่าหาเอาโลดมีส่ำใดหาเอาส่ำนั้น ว่าหาเอาโลดมีส่ำใดหาเอาส่ำนั้นเพิ่นบอกว่าจังซั่น ตัวน้อยตัวใหญ่ก็หาเอา สำหรับสร้างมอนเด้อเพิ่นก็ให้มาประกาศว่าปลาดุกสองตัวแรกเอาขึ้นมาเอารางวัลจากเพิ่นตัวละ100เชิญเด้อ ไปเลี้ยวไปได้ไปเฝ้าไปนั่นได้ ตัวละ100สร้างมอนว่า มาผู้ใดสิเลี้ยวไปสิได้เงินร้อยมาเอามา ซื้อบัตรได้ซื้อบัตรผมก็ลงตรงนี้แหละเอาซื้อบัตรขายบัตรเร็ว บัตรมาแล้ว กรรมการ ซื้อมาจังไหนพ่อว่าโอ้ซื้อมาจังไหนเสียนหยัง เสียนหยัง ฮะ เสียนโทนจากบ้าน ห้วยย่างเซียนโทนห้วยย่างคุณไปเขียนอยู่ไปเขียนอยู่ เซียนโทนโทนทอโอโนโทน ห้วยย่างมาสนะ อ้าวเซียน200 บัตรฟัน200 100ก็ได้ ไปลงเลยตามอัธยาศัยเด้อ เอายากๆมาหอดข่อยเด้อเหยียบกินกันหรอ <laughs> อาจจะบูปลาบูเหลือตัวหนึ่งแล้วก็แพ้ดวนมาเอาไปแพ้ดวนมาเอาไป แพ้ดวนพ่อสอน แพ้ดวน หูจักคนเอาลงมาลงแล้วเกิดบัตรเกิดมาเอาเงินค่าเบียร์ขึ้นนะพ่อเด้อ100เด้อพ่อสอนเด้อ
มาแล้วบัดนี้ มาแล้ว
รางวัลปลาใหญ่ ขีดเป็นปลาบึกเนาะรางวัลที่สองก็เซียนโทน เติมเข้าไปห้าเข้าไปได้ตัวน้อยตัวใหญ่เอาลงเสร็จผม เอาเมียหาเมียอยู่บ้าน หรือว่าผู้ใดเสียมาขายก็ติดต่อการซื้อขายโซฟขายปีกกันรอบๆหนองเด้อพี่น้องเด้อ ปลาได้หลาย ขายเอากำไรขายเอาทุน เดี๋ยวนี้มีประกาศออกมาแล้วว่ารางวัลปลาด้วนอีกครั้งปลาคอ ตัวละ100 2ตัวไว้ฟ้าฟ้าฟังฟัง ปลาคอตัวละ100 2ตัว มาโอ้ยหาเมื่ออยู่ใกล้ๆบริษัทไหมบ่พอคุยว่าซ้ำบัดเนี่ย มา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 ได้ลูกได้มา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  ปลาพี่ไอ้ตัวบักไง มามา100 บาทมามาต้น มามารางวัลปลา
ดุน
มาบุย เฮ้ยเนาะ
ยึกแล้ว
ผู้จ้าเอารางวัล ใจทอง <laughs> ว่าเล่นน้ำนองน้ำนงลูกหลาน พอลืมหนี้ลืมสิน ขอบคุณหลายๆการส่งเสริมกิจกรรม บัดนี้ยังอยู่รางวัล เพื่อผู้เดินทางไกลเนาะเพื่อผู้อยู่ไกลรางวัลป่าใหญ่ก็สิตัดรางวัลโดย5:30โดยประมาณ ทางทีมงานพูดคุยกันว่าเอา5:30โดยประมาณ ป่าใหญ่ ครับ ไอ้เลือดแดงก็ได้ปนี้ พวกนี้มันรับปวดออกกัน ตึกไปเรื่อยๆพี่น้องอ่ะเดี๋ยวมีรางวัลเงินปลาดวนมาเรื่อยๆเดี๋ยวมีปลาบูสองตัวปลาบูสองตัวตัวละ100เสียต้นมาดิหม่ำเอ้ยอย่างไรน้องลุงว่ามาได้หม่ำเอ้ย เสียต้นเสนอรางวัลปลาดวนปลาบูตัวละ100สองตัวมาเหสีผู้ได้แลนหันมาเลย มาเอารางวัลเงินด่วนตัวละ100ปลาบูปลาบูได้มาดิปลาเพียกับแม่น มา เสียนหม่ำเด้อสิส่งเสริมกิจกรรมครั้งนี้ทั้งภายนอกจังใดเนาะ เสียนหม่ำกับเสียนหนุ่ม รางวัลใหญ่เด้อมีรางวัลใหญ่ที่หนึ่ง1,000 บาท รางวัลที่สองก็700 บาทรางวัลที่สามก็500 บาทผู้ใดเอามาสั่งเอารางวัลเงินปลาด่วนแล้วก็ได้รางวัลใหญ่คือกันเด้อครับมันหนักถึง ฮะการทีมงานนี่มันใจดีแท้ผู้ใดเอาแพ้มาลงการมือยกมือขึ้น ผู้ใดแพ้มาลงการมือยกมือขึ้นเจ้าบาทเจ้าบาท100 100มาเอาเงินร้อยขึ้นแพ้มาลงกองมือคุณ โอ้พ่อหลาคำสอนไอ้เอ้ยมาเอาเงินด่วนเนอะ รางวัลปลาบูก็ย่างอยู่สองตัวตัวละ100รางวัลแพ้ด่วนคือว่าเอาแพ้ลงกองมืออีก 100 บาท พ่อสอน พ่อสอนมาเด้อไอ้เด้อ มา มา มาไอ้มา มาเอารางวัลเงินด่วนรางวัลใหญ่ก็ยังคือเก่ามาเอ้ยน้องนุ่งส่งเสริมกิจกรรมไปหลายและเด้อมาเด้อบัดนี้ นี่รางวัลปลาบูด่วนสองตัวตัวละ100แล้วก็ผู้ใดเอาแพ้มาลงรู้ตัวแพ้มาลงก่อนโม100 บาทท่านคณะกรรมการ เสีย ส่งเสริมกิจกรรมเด้ออยู่ใส่เนาะ มาส่งเสริมกิจกรรมเด้อขันเชียนหน่อยกับเชียนหน่อยหม่ำที่ส่งจุดกิจกรรมว่าบ่ใหญ่ทอแม่อยู่เฮียนดอกเราวะ ทางคณะกรรมการเชียนกวย ละว่าปลาเข็งตัวหนึ่งด่วนนะ มันตัวน้อยตัวใหญ่ก็ได้ ห้ามย่าง
อยู่เดี๋ยวนี้คือพอนิด3
ลุ่มต้อง
โล 3 ขีดเป็นปลาบึกเนาะ แล้วมาที่สองก็เสี่ยงโพน 2.8 หวยย่าง เสี่ยงกอบ 2.7 เนาะ ตามลำดับ รางวัลชมเชยกับ พ่อมนบ้านธรรมา 2.5 รางวัลชมเชยเนาะ บอกคันนั้นมีเดี๋ยวก็สิมีอยู่ <laughs> ขอขอบใจขอบคุณพี่น้องเซียนแหทุกชายสุมลมทุกคณะ ครับบ่มีพี่น้องเซียนแห การกิจกรรมประมงเคลื่อนที่ครั้งนี้ก็จะเป็นไปไม่ได้ แม่ปลาพี่ไอายตัวบอกไง มา 100 บาทมาต้น
มาถึงล่ะมันอยู่นี่มัน 2 โล
ได้บ่ละปลาบึกน้ำเขาเฮา
มันเหมือนแล้วล่ะมันมี2รางวัลขอโทษหลายๆเด้อล่ะเด้อเอาไว้โอกาสต่อไปเนาะ โอ้ กอดไม่พุ่นละเมียคนนี้ปีหนึ่งเขายังบ่นำหาอยู่ เพราะว่าฟ้างุ้มหัวมึงไปหลดเมียเดียว บังไฟ พี่น้องเอ้ย เอา6 ตัวร้อยก็มาที่ไอ้เอามาฝากเนี่ยเด้อ6 ตัวร้อยก็มี ลอตเตอรี่คือมัน110 120พุ่นบ่ล่ะก็บ่แน่นี่ อาจสิมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นภายในมืออื่นมือเฮือไปนี่ เจ้าถือมีดกันไปแหลมๆไปเว่าน้ำข้นน้อยครับ
เสี่ยงในหม่ำที่สุกจุดกิจกรรมครั้งนี้ก็สิแม่นปลาไหลใหญ่เนาะ <laughs> เพื่อได้ปลาไหลใหญ่เอามาเลย แล้วมาไปเขียงว่าบ่ใหญ่ทอแม่อยู่เฮียนดอกเราวะ <laughs>
ทางคณะกรรมการเส้นกวย ประกาศออกมาแล้วว่าปลาเข็งตัวหนึ่งด่วนเด้อ ลูกเมียนะ อำเภอบัวใหญ่ พอต่อยบ้านบัวใหญ่เนาะมาเป็นอันดับ1 7 กิโลปลาอีสบ นวลปลานวลจันทร์ใหญ่เนาะ ขอยว่าอยากว่านวลจันทร์ข่อยสร้างมันหักหลังข่อยมันไปหาผัวใหม่ ว่าสั่นข่อยก็ว่าพ่อพระเจ้าดอก <laughs>
อ่า บ่เบิ่งแล้ว
จันใหญ่
เอาแล้วแล้ว
หักหลังข่อยมันไปหา
เจ้าท่าลงไปปลดเป็นอย่างมันพันแล้ว
ว่าสั่นข่อยก็ว่าพ่อพระเจ้าดอก
พันแล้วว่าแล้วพันแล้ว ปลดปลดปลด
บ้านน้องแว้งบ่
ปลาบึกครับพี่น้อง
เจอหน่อยแล้วก็จะมาพบ เนาะมาเยี่ยมมาชมบัดนี้พี่น้องจับกิจกรรมร่วมปลา
ปลาบึก อ๋อ
คำว่าคอยเลยลือ
ได้ตัว ได้หลาย แต่ว่าปลานิลตัวบ่ใหญ่ นะเบิ่งของเจฮูด ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งสรุปปลากันครับ น้องแต้วน้องแต้วใส่ละ เดี๋ยวไปเบิ่งปลาครับพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศก่อน ผู้ได้หลายก็ได้หลาย น้องแต้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยวมาดูผลงานน้องแต้วก่อน น่าจะ70ฮอดบ่
80จ้า
80เนาะมาน้องแต้ว
ยั่วอยู่ บัตร400ค่ะ
สองเนาะ
จ้า
อุ้ยเต็มถังปลาบึกกี่ตัว
ปลาบึกตัวหนึ่งค่ะ
80น่าจะ ปาด เต็มถัง80มีแต่ตัวยั่วๆงามๆทั้งนั้นเลย
โตยั่วๆเลยค่ะสวย
สุดยอด เอา80สุดยอดสุดยอด ปลาเข้าภาคเนาะวันนี้เนาะ เดี๋ยวหลายครับพี่น้อง
กันเฮ้ย ยังคุณได้คือแล่นมาหอดที่รถไฟแต่ แม่จะบอกอยากจะขาดรถ100 โลอยู่บอก ตอนเละอีกเลย ตานี่เด้ว่าแตกตาเบิ่งบอก
ใจน้องก๊อฟ ของน้องก๊อฟนี่ติ ได้หลวงพ่อเหลืองนี่ ให้เราขึ้นก่อน นี่ครับสรุปทีมงานสะดุ้งอันนี้ของน้องก๊อฟ ของน้องแต้วนี่หลายๆก็มูวะเงือดหลาย
ก็คนหมานเนาะ
<laughs> ใครจะบอกให้ลงเนาะ <laughs> บอกว่าเต็มแล้วว่าซั่น <laughs> นี่ครับพี่น้อง ของน้องก๊อฟได้ปลาบึกด้วย โอ้ได้หลายอยู่น่าจะ40ขึ้นพี่น้อง ของเรา โอ้เราได้ปลาบึก2ตัวเมาปลาบึก2ตัวเลยตัวนี้ สุดยอดอันนี้ก็ทีมงานสะดุ้งครับพี่น้อง เย้ย สุดยอดครับพี่น้อง เอา ได้หลายครับ เอาเดี๋ยวสรุปแล้วครับพี่น้อง น่าจะซ้ำกันเมื่อทุกคนละ <laughs> บหนีกันหลายดอกเอาผู้นอนก็นอนครับนี่กองเชียร์เป็นยังไงมื้อนี้ <laughs> เบิ่งเต็มอิ่มเลย <laughs> มาเดี๋ยวมาเบิ่งของ
มันบ่ย้อนแสงแต่นี่
บ่ได้ปลาบ่ได้ปลาบึกที่เขาครับพี่น้อง
ได้หลายอยู่ ได้30 โล40 โลอยู่ เอาแบกขึ้นบ่น้อแบกขึ้นบ่น้อหามซอยบ่พุ่นน่ะ ปัดเถอะ มันบ่แม่น30 40แล้วมันสิเข้าฮอด50 โลพุ่นเนี่ยนี่ แบกขึ้นก็สิบ่ไหวแล้วนี่
วันนี้ผ่านอยู่
ผ่านผ่าน
วันนี้400 400จ้า ยั่ว
ผ่านผ่านค่ะ ได้เยอะ50
400
โลได้อยู่30 40 โล
นี่แม่จะได้เท่านี้ทำนี้สองตัวไม่ตายไหมแล้วเลยไปจักตัว
วันนี้400เหมือนเดิมครับพี่น้อง400บัตรถือกว่า
คุ้มคุ้ม
ครับผมวันนี้400ตัง เขาให้400เขาไม่จัด200ราคาที่บ้าน อยู่ฝั่งก็200ก็ซื้อเงิน400ซื้อไปได้ครับพี่น้อง
ได้หลายอยู่
เริ่มมานแล้วครับพี่น้อง
ออกสนามดูเท่าไรแห้งมัน
เริ่มแล้วแต่ว่าบ่ได้ปลาบึกคือเพิ่นครับพี่น้องปลาบึกบ่คู่กันเพิ่นว่า300ตัวว่าซั่นแต่ว่า
มีอยู่3 ตัว
น่าจะขึ้น30ตัวเหลืออยู่ดอกคิดว่า ปูเพิ่นบ่ให้เอาไว้แต่อีก2 ปี เพิ่นว่าเพิ่น2 ปีบัดนี้เพิ่นสิให้ลง
หญ้าเตาเพิ่นบ่ให้
เพิ่นเอาไว้เป็นหมู่เพิ่น
เอาไปหมดเลยบ่เพิ่นบ่มีหมู่
มื้อนี้ก็ เบิ่งครับ
โอ้ยได้เยอะได้เยอะ
น้องซ่าได้น่ะ
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
ยั่ว
คือหมาเลยได้ไปนั่งมาเดี๋ยวเฮ็ดโลที่เป็นสองให้เด้อ
11 ศอกก็ต้องสั่งแล้วเนาะต้องซื้อแล้วเนาะ
พี่น้องนะมันก็มีตัวน้อยตัวใหญ่ปลานิลล้วนเลยของบาวเจ๊กครับพี่น้อง
มีแต่ปลานิลล้วนๆเลย
ตัวใหญ่ก็มี ตัวใหญ่ก็มีครับ
มันเป็นน้ำสะดุ้งบ่เดี๋ยวนี้ อ๋อ
น่าจะ
หนูกำลังสั่ง
30ขึ้นอยู่หรอกครับพี่น้อง
40 40ได้
อยู่ประมาณนี้นะ
ประมาณ40
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งของแม่แตง แต่ละแม่แตง แตงเอา อุ้ยแม่แตงหักเงียงอย่างดีนะครับ
ปลาบึก คุณน่ะ
สุดยอด
สุดยอดปลาบึก
ได้ปลาข้อ แล้วมา
โอ้ได้ปลาคอพร้อมตัวเนี่ย
รุ่นนี้ครับพี่น้องกะมีไซน้อยจ้ะ200ถือว่าคุ้มได้ปลาบึกหนึ่งตัว
คุ้มอยู่
โอเค200ผ่าน
ดูสองคนสิคะ
เอา
ของลูกสาวของน้องสาวเจ้า
ย่างสุยกับพีชอันนี้ของยายดาว
แมน
บ่มีหรอกก็บ่มีเลย
ยายดาวนี่ก็ถือว่า200นี่ก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะ เพราะว่า สะดุ้งด่างน้อยนะสะดุ้งดึงพี่น้องสะดุ้งยายดาวกับ3เส้น4เส้นนี่ละ ยกว่าท่านป่าปันได เอาถือว่าได้อยู่ใส่น้องตันเข้าไป
ของน้องตันข่อย
โอ้ยน้องตันค่อยพี่น้องเบิ่งดู
เอา
เอาของน้องกันค่อยบ่ได้มื้อนี้ บ่ผ่านนะ
เนี่ย
มื้อนี้บ่าวเจ๊กกับทีมงานจะไปก่อนครับอย่าลืมติดตามน้องหน้าครับผมว่าสิไปน้องใดมื้อนี้บ่าวเจ๊กกับ แม่แตนพ่อดอันพ่ออุ้ยแม่ดาวกับสาวโบตันจะไปก่อนครับผมมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่ครับบรรยากาศ
เอา6 เส้นมันพอดีมันจังห่างมันจังบ่เมื่อยความหมายที่เฮาสั่ง11 ศอกน่ะ